สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรายการเที่ยวกับแจ็คจะพาทุกท่านมา รู้จักและก็มานมัสการพระพุทธบาท5รอยซึ่งพระพุทธบาทนี้ น่าจะเป็นพระพุทธบาทที่ใหญ่ที่สุดในละแวกเขตนี้นะครับเขตภูตาหลวง พระพุทธบาทองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธบาทที่รวมทั้งหมด5รอยด้วยกันอยู่ในพระบาทเดียวกันนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดกิโลเมตรที่8นะครับตั้งอยู่ที่บริเวณกิโลเมตรที่8นะครับจากตัวสัตหีบมานะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ใน วิหารแห่งนี้ที่ด้านหน้านี่ นะครับเราเคยมาถ่ายทำไปครั้งหนึ่งแต่ว่าเราผ่าน ถ่ายทำแบบ เป็นการถ่ายทำทั่วไปแต่ว่าวันนี้ ก็จะเป็นการพามารู้จักนะครับ มาชมแล้วก็มานมัสการด้วยกัน นะครับที่ด้าน ซ้าย มือของท่านผู้ชมนี้ ก็จะเป็นองค์ปู่ศรีสุทโธนะครับ แล้วก็ ด้านขวานี้ก็เป็นแม่ย่าศรีปทุมมานะครับที่ทั้งสององค์นี้ก็ คอยพิทักษ์รักษาพระพุทธบาท5รอยณที่แห่งนี้นะครับ นี้เราก็มาชมกันนะครับพระพุทธบาท ที่แห่งนี้ก็จะมีลักษณะเป็นดังที่เราเห็นนี่นะครับ เห็นไหมครับ มีลักษณะเป็นสีทอง นะครับ เป็นพระพุทธบาทที่ใหญ่มากเลย สาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สัตหีบและใกล้เคียง หลายๆคนยังอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับ ว่ามีพระพุทธบาทองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ที่ในเขตพื้นที่สัตหีบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตซูมนิดนึง นะครับ ซูมภาพให้เห็น นี่คือลักษณะขององค์พระพุทธบาท5รอย นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็มีอานิสงส์ ที่เคยกล่าวไว้นะฮะถ้าหากว่าเราตั้งใจให้ดีๆนะครับ การที่ได้มาถวายสักการะพระพุทธบาท ก็ส่งผลให้เรานั้นไม่ต้องไปตกในอบายภูมิทั้ง4ด้วยนะครับ มีมหาอานิสงส์มากมายทีเดียวเดี๋ยวมา บูชาพระองค์ท่านด้วยกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โกสัมพิยัง อวิโทเร เวภาระ ปัปพเต กะกุสันโธ โกนามะคะมโน กัสสโป โคตโม สีอริยเมตไตรโยปูเชมิ เอเตนะสัจวัชเชนะ มหาเตโชเจวะ มหาปัญโยจะ มหาโพโคจะ มหายโสจะ ภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ ขออานิสงส์แห่งการถวายสักการะบูชา พระพุทธบาท500นี้ จงเป็นไปเพื่อเหตุ และปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึง ซึ่งความพ้นทุกข์ด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า สาธุ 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 อนุโมทามิ
อันนี้ก็มาชม นะครับ องค์ปู่ ศรีสุทโธนะครับ ปู่ศรีสุทโธท่านเป็นประธานแห่ง นาคราชนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ทั้งสององค์ก็ปกปักรักษาพระพุทธบาท ทั้ง5 รอยนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมสิ่งที่ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็น สิริมงคลที่เราจะกราบไหว้จุดอื่นต่อนะครับ นี้ก็เป็น ศาลา พระแม่กวนอิม นะครับและก็ ปู่ฤาษี นะครับที่วัดแห่งนี้ ทางด้านซ้ายมือนี้ไปก็จะเป็น ศาลา ของพระแม่ธรณีนะครับของพระแม่ธรณีณที่แห่งนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ประดิษฐาน นะครับของหลวงพ่อหายนะครับ น่าจะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ ก็มีพระคาถาบูชา นะครับ ขึ้นนะโม3จบแล้วก็ตามด้วยจัตตาโรปัตเตเอโกยะถาอธิฐามิ3 5 7 9จบนะครับ แล้วก็ถวายสักการะพระองค์ท่านนิดนึงนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นหลวงพ่อขาวครับที่ประดิษฐานอยู่บน ชั้นบนนะที่ประดิษฐานอยู่ชั้นบนนะครับ ประดิษฐ์อยู่บนดาดฟ้าชั้นบนนะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับหลังคา วิหารด้านในนะครับ หลวงพ่อขาวตรงนี้เราจะเห็นเด่นเป็นสง่านะครับเวลาที่เราเดินทางผ่านเส้น ถนนสุขุมวิทเส้นนี้นะครับ ทั้งขาเข้าขาออก ไปสัตหีบเลยนะครับขาเข้าสัตหีบขาออกจากสัตหีบถ้าเป็นถนนสุขุมวิทก็จะเจอจะเห็นว่าองค์ท่านประดิษฐานอยู่ขาวเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นทางลง นะครับจุดนี้ก็เป็นทางลงไป นะครับ เพื่อที่ไปถนนสุขุมวิท วัดนี้ก็อยู่บนเนินเขาที่ไม่สูงมากนะครับ อากาศก็เย็นสบายสบายดี พระก็คงจะ <laughs> พักผ่อนหรือว่า เจริญกรรมฐานอยู่ในเขตของท่านนะครับ เงียบดี ทางด้านนี้ก็มีที่เราเคยมาถ่ายทำไปแล้วนะครับ มีพญานาค10 เศียรนะครับ องค์ด้านนี้ก็จะเป็นสี ฟ้าแก่น้ำเงินออกน้ำเงินยวงด้วยนะครับแล้วก็องค์นู้นจะเป็นสีทอง นะครับแล้วก็จะมีซุ้มพักผ่อนนะครับนั่งพักผ่อน นะครับด้านล่างก็เป็นถนนสุขุมวิทนะครับที่รถวิ่งผ่านกันไปผ่านมาวัด ผ่านวัดไปมานะครับ เพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญก็หาโอกาสมา ทำบุญที่นี่บ้างนะครับ ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายทำที่อื่นต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมี ตอนนำเที่ยวสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ